อันนี้ได้เลยใช่ไหม มีไหมอันนี้คือเซต ได้แล้วนะ40 วิ โอเค มีคนเข้าชมยังนะ ทำไมมันเงียบไปเลยอ่ะ ไม่ค้างแต่อันนี้คือไลฟ์แล้วใช่ไหม
มียอดปะ ไลฟ์แล้ว6 นาทีกว่าแล้วเนี่ย
อ่า ไม่มีใครดูเลย
จริงปะเนี่ย ไหนพี่ลองกดเข้าดู
มีไหมพี่รัก
เดี๋ยวบักกะบูใช่ไหม
ใช่ครับ ในฟินฟินอ่ะ มันจะไม่สบายนิดหน่อย
ไหนวะ
มีปะ หรือว่ายังไงหรือเราต้อง
เดี๋ยวนะ มันน่าจะเด้งขึ้นมาไม่เห็นมันเด้งเลย
มีไหม
พี่ตั้ม อ๋อพูดได้เลยมันเข้าแล้ว
อ๋อแล้ว
คุยได้เลย
เราจะคุยกับใครดีอ่ะ
คุยกับใครได้บ้างอะ
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นแบบ
แต่มันไม่เห็นคอมเมนต์นะ อ๋อโอเคโอเคอืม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  โอเคโอเค คุยไปก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ให้
ให้เราแถลงข่าวคนเดียวอย่างเงี้ย
เออ <laughs> คุยไป
<laughs>
ทำอะไรกินข้าวหรือยัง
ครับทักทายนะฮะนี่ก็ไลฟ์มาแล้วนะครับผมเป็น7 นาทีแล้วนะครับ ทิชชู่ให้เข้มได้ไหมครับ
ได้ได้
ขอบคุณครับ เหมือนจะเป็นหวัดหน่อยๆสวัสดีทักทายทุกคนนะครับผมใน FINFIN Channel นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับว่า ยังไงบ้าง ก็ มี หลากหลายคำถามเลยนะครับผมที่ส่งคำถามกันเข้ามานะครับทั้งเรื่อง แม่จ๋าพ่อจ๋าเรื่องละครเรื่อง เพื่อนๆมีเยอะเลย มาคุยกัน <coughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ ไลฟ์สด ในฟินฟินนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน เดี๋ยวอาจจะมีรอบที่2นะครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวพูดคุยเรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่ ช่วงนี้อากาศฝนตก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มีไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะมันเข้าตรงไหนวะเนี่ย
แป๊บเด็กนะฮะ
เอาเริ่มเหรอ
เริ่มแล้วครับ
ยูโร แล้วมันจะเด้งตรงไหนวะ
เออมันก็ส่งคำถามให้มันไงที่ต้องให้กูส่งคำถามให้มึง
นั่นแหละ เออนั่นไงก็คือ
แต่มันจะทำเสียง
แต่ว่าเราไม่สามารถพูดคุยกันผ่านอันนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เข้ม
อันนี้ไลฟ์ไปแล้วเหรอ
ไลฟ์แล้วครับ
ต้องคุยเองคนเดียว
<laughs> มันก็จะเฟ้งคว้างหน่อยนะครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่า
ดูตรงไหนอ่ะ
มีประเด็นอะไรบ้างที่หลายๆคนอยากรู้นะครับ
ไม่เห็นเลยอันไหนอะมันเด้งขึ้นมาตรงไหน
ไม่เป็นไรเราถามกันเองดีกว่า
ยูโรถามดิยูโรเอานั้นถาม
อ่ะ
เนี่ย
ยูโรเอานั้นถาม
เข้ามาแล้ว
ฮะ
เออนั่นไง
ดูนะ เข้ามาแล้วแล้วมันจะขึ้นไหมว่าคนดูเอ้าแล้วทำไมของเราไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยเต็มเลย
เออของเขา
อ๋อนี่ไงตรงแชทนี้ปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษนะครับนี่คือการไลฟ์ครั้งแรกของพวกเรา
<laughs> งงงง
ใช่
นี่ไง
แล้วอ๋อ
งั้นเอ็มเข้าของกูไปเลยก็ได้
เออ เข้มอ่านจากนี้แล้วกัน
เออแล้วแหมทุกคน
ไหนอะเข้าตรงไหนเนี่ย
<laughs>
ต้องเป็นแอปมันเหรอ
คือ
เนี่ยผมมองให้
เราไม่สามารถเห็นคอมเมนต์ของทุกคนได้แต่ว่าทุกคนเม้นต์จะเห็นในนี้นะครับ
ไม่มีแอป
จะเห็นในนี้เอาเป็นว่าพ่อจ๋าจะ
มองเข้าตรงนี้ โอ้ไม่มีจะดูได้ไง
อ่านคอมเมนต์จากตรงนี้แล้วก็ตอบนะครับ เข้ามานานแล้ว ขอโทษครับ นี้เอาเป็นว่าพ่อจ๋า จะ อ่านคอมเมนต์จากตรงนี้แล้วทุกคนโกงเรามากทุกคนคือเป็นคนขี้โกงมากทุกคน เห็นเราแล้วแต่เราไม่เห็นทุกคน เอาเป็นว่าพ่อจ๋า จะ อ่านคอมเมนต์จากตรงนี้แล้วทุกคนโกงเรามากทุกคนคือเป็นคนขี้โกงมากทุกคน
บิน
เห็นเราแล้วแต่เราไม่เห็นทุกคน
มันอยากฟังไงมันอยากฟัง
คุยกับใครอ่ะ ฟังเสียงตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
มันจะเด้งเข้าไปดิ
ไม่สะท้อนเนี่ย อ่านคอมเมนต์จากตรงนี้แล้วทุกคนโกงเรามากทุกคนเป็นคนขี้โกงมาก
แล้วมันค้างอ่ะ
โอ้ยคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
ไหน เออ 1.5
ฟังเสียงตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
มันจะเด้งเข้าไป
คุณก็ตอบคำถามเขาบ้างสิ
ไม่สะท้อน เยอะนะสวัสดี 1,500 คนนะฮะ ยูโรเขา ถามถึงคนดูเยอะมากเลย
ดูเราเขาถามถึง
ครับผมเดี๋ยวกินยาแก้แพ้ไปแล้วครับเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้น สวัสดี 1,500 คนนะฮะ ยูโรเขา ถามถึง ทักทายทุกคนนะครับเรามีคำถามอะไรบ้างครับ
อ๋อเจ้าคำถามใช่ไหม
อยากอ่านด้วยแล้วก็เอาคำถามด้วยได้ไหม
กูขับกูมีเครื่องเดียวไอ้บ้า
ก็ของพี่ตั้งไง
ส่งมาดิส่งมาดิ
แป๊บนึงนะ ผม AirDrop ไปให้
โอเค เราก็งงอยู่ตั้งนาน เอ๊ะทำไมของเราอ่าน อันนี้ไม่ได้ แต่ คนที่เข้าไปเม้นจะเห็น
แป๊บนึงรอก่อนมันคุย
นี่มาละ
โอเค
คนเดียวไปก่อน
โอเค โอเค
เดี๋ยวมีกัน
นี่ไงคำถามไหมถามเลย
มา
คิดถึงแม่จ๋าไหม
ขอดูด้วย ฮะ <laughs> เกี่ยวคำถามแรกคือคิดถึงแม่จ๋าไหม
คิดถึงแม่จ๋า คำถามแรกเลยอ่ะ
จริงๆก็ฮะ ก็ อยากพามาแบบ อยากพาแม่จ๋ามาเที่ยวด้วยกัน ก็คง ถ้าแม่จ๋ามาเที่ยวด้วยกันก็คงจะดีนะ ใช่ เราจะพูดแบบนี้ เพราะอากาศที่นี่เมื่อ 3-4 วันที่แล้วก็ถือว่าอากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นไปที่ อะไรนะที่เราไปดูทะเลหมอกกัน
ฮะ
ม่อนแจ่มปะ
ม่อนแจ่มใช่ครับ
เออ
ขึ้นไปแล้วโชคดีมากครับ ได้เห็นหมอกเห็นอะไรอย่างเงี้ย <sighs> เราอยากดูคอมเมนต์
ดูคอมเมนต์
คอมเมนต์อยู่นู้น พ่อจ๋า
แป๊บนึง ตอบคำถามก่อน
ทำให้คนหลงใหลในความน่ารักของพ่อจ๋าได้ขนาดนี้ทำยังไงให้คนหลงใหลความน่ารักได้ขนาดนี้จ๊ะ
ครับ
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะครับทุกคน อันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกเลยนะฮะ เราเลยยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ปิดไปแล้วแต่เสียงมันชนกันที่กูบอกมึงอ่ะ
เออเออเปิดแล้วเออปิดแล้วปิดแล้วไม่อยากได้ยินเสียง
อ่า อ่าฮะ <laughs> อันนี้
ทำไมถึงทำให้คนหลงใหลได้ขนาดนี้
ครับก็ อันดับแรกมันก็ผมว่ามันทุกคนมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ คือ ผมโชคดีหน่อยที่เป็นคนที่มองอะไรแล้วเป็นเรื่องแบบ ขำๆเรื่องสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แบบสนุกสนานกับชีวิตเราจะไม่ค่อยเครียดครับแล้วคนรอบข้างเราก็ไม่มีคนเครียดด้วย ก็เลยเราก็เลยเป็นคนที่สนุกสนาน มันน่ารักแบบไหนอะ <laughs> ฮะน่ารักแบบไหนครับน่ารักแบบไหน
ถามแฟนๆสิ มีคนของใจหรือยังคะ
ยังเลยครับคนของใจถามว่ายังไม่มีเลยครับ อืม
รออยู่เนาะ
รออยู่ครับรออยู่รออยู่
พ่อจ๋าจะมีละครเรื่องใหม่เมื่อไหร่คะ
ตอนนี้มีเผาขนแล้วครับแล้วก็ รอโอกาสจากผู้ใหญ่รอบทที่มันเหมาะสมนะครับ รอโอกาสจากผู้ใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวก็น่าจะเร็วๆนี้มั้งครับถ้าเกิดว่ามีบทมีอะไรที่มันตรงกับเรานะครับตอนนี้ก็ถ่ายเรื่องเดียวไปก่อน ครับเผาขนครับ
พ่อจ๋าจะได้ร่วมงานกับมุกดาอีกไหมคะ
อันนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับว่าถ้าเกิดมองว่า เราคู่ควรหรือว่า character อะไรที่มันตรงกันนะครับผมทั้งตัวมุกดาแล้วก็ตัวเราก็อาจจะได้ร่วมงานกัน
พ่อจ๋าจีบเป็นหรือยังคะ
พ่อจ๋าจีบเป็นอะไรยังเลยครับ ยังเลยเรามันด้วยความที่ว่า เราเป็นคนชอบดูแลมากกว่าการจีบ เราไม่รู้ว่า ไอ้สิ่งที่เราดูแลคนรอบข้างหรือสิ่งที่เราดูแลคนคนหนึ่งเนี่ย ด้วยความพิเศษขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันเรียกว่าจีบไหม ก็เลยยังไม่รู้ว่า ยังไงคือจีบ
อยากเล่นละครกับนางเอกคนไหนมากที่สุดคะ
จริงๆแล้วนางเอกในช่องเราเนี่ย มีฝีมือกันทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ จริงๆอยากร่วมงานด้วยทุกคนเลยครับถ้ามีโอกาส หรือมี ตัวละครที่มันเหมาะกับใครก็อยาก เจอได้หมดครับเจอได้หมดเลยอยากเจอเป็นพิเศษก็ใครดีอะ <laughs> ใครดีครับอยากให้เข้ม อยากให้พ่อจ๋า คู่กับใคร ลองคอมเมนต์มาครับ
ยูโรยศวรรษกับมุกดารักใครมากกว่ากันคะ
โอ้โหยังต้องถามอีกเหรอครับทุกคนระหว่างยูโรกับมุกดารักใครมากกว่ากันโอ้โหอันนี้ผมว่า มันน่าจะตอบได้ง่ายมากๆง่ายมากจริง
ก็คือยูโร
ๆมั่นใจเอาอะไรมามั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเพื่อน
ก็บอกว่ามุกดาสิ เอาพูดไม่ได้ ถ้าพูดปุ๊บเดี๋ยวเป็นแฮชแท็กอีกอ่ะเอาคอมเมนต์ไปก่อน
เออ เออ
ถ้าได้เล่นละครกับพี่มุกดาอีกอยากเล่นแนวไหนคะ
จริงๆได้หมดเลยครับแต่ว่า อย่างที่ใครๆหลายๆคนเห็นว่า ช่วง หลังๆมุกดาก็ เริ่มมีจังหวะ comedy หน่อยๆอยู่อะไรเงี้ยก็อยากเล่น comedy ครับอยากเล่น comedy
บ้านเกิดพี่เข้มอยู่ที่ไหนแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องอะไรบ้างคะ
บ้านเกิดบ้านของพี่อยู่ที่บึงกาฬครับ บึงกาฬ แล้วก็กำลังถ่ายทำ
ถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่คะ
เผาขนครับเผาขนครับ
พี่เข้มเกิดวันที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
<laughs> อ๋อ พี่เข้มเกิดวันที่21สิงหาครับ21สิงหา เกิดพ.ศ. 40นี่ก็ 23เพิ่งเต็ม เดือนสิงหาครับ อายุ23
คิดยังไงกับคำว่าเจ้าพ่อแฮชแท็กคะ
ฮะ
เจ้าพ่อแฮชแท็ก
เจ้าพ่อแฮชแท็กเหรอครับเมื่อหลายวันเมื่อ 2-3 วันก่อนเราติดเทรนด์ด้วย มันก็น่ารักดีเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไงก็โอ้โหตกใจขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันรีทวิตแล้วก็ช่วยติดแฮชแท็กให้แต่ละแฮชแท็กอ่านแล้วก็เขินเองเหมือนกันนะ
แต่อ่านตลอดใช่ปะ
อ่านตลอดครับเข้าไปอ่านตลอดเห็นทุกอย่างตลอดเวลาคนทวิตถึงเวลาคน เราก็มีบางอันที่เราแอบไปแบบทวิต รีทวิต
ทำไมช่วงนี้พ่อหล่อขึ้นจังมีความรักเอ้ยหรือว่ามีความลับหรือเปล่า
<laughs> ช่วงนี้มีเวลาก็ได้ออกกำลังกายครับ หรือว่าอะไรมันทำให้เรา มันก็คงออกมาจากข้างในเรานั่นแหละครับ
เมื่อไหร่จะไปบ้านในหมง
อยากไปมากเลยอะทุกคนบอกมุกดาให้หน่อยได้ไหมครับ ว่าเราอยากไปบ้านในหมง
ไปกับใครเหรอ
ก็ต้อง ไปกับเจ้าบ้านมันก็คงจะดีฮะถ้าไปกับ <laughs> ถ้าไปกับ เจ้าของก็เขาก็จะได้รู้แบบสถานที่ท่องเที่ยวเขาจะได้แนะนำเราได้ก็อยากไปกับมุกครับ
เวลาเหนื่อยๆมีวิธีชาร์จพลังอย่างไรบ้าง
เที่ยวต่างจังหวัดครับถ้าเกิดว่าเรามีเวลาแบบสัก2 คืน 3 วันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะออกต่างจังหวัดไปหาธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดเราถ้าเกิดว่าเราอัดงานมาหนักๆหนักๆหนักๆหลายๆวันติดสิ่งที่ช่วยเราได้สิ่งที่ช่วยชาร์จพลังเราได้ก็คือ1เลยครอบครัว2ก็คือธรรมชาติ ฮะ
ก็ระหว่างทะเลกับภูเขา ชอบอะไรมากกว่ากัน
ส่วนตัวชอบภูเขา ครับภูเขาแต่ก็ไปทะเลได้นะ
เผาขนจะออนเมื่อไหร่คะ
เผาขนมันอยู่กำลังอยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่ครับถ้าเกิดว่าก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามเราก็รอติดตามทาง ข่าวสารจากทางช่องนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตกันเรื่อยๆครับ
รักยูโรเท่าไหน
อะไรนะ
รักยูโรเท่าไหน
รักยูโรเท่าไหน โอ้ย คือถามว่า ผมว่า ยูโรเป็นเพื่อนที่ดีครับเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเป็นเพื่อนที่ดีมากๆแล้วมันเหมือนเด็กน้อยอะครับ ยูโรเหมือนเด็กน้อยเลย ถามว่ารักมันก็รัก พูดยากอะ เดี๋ยวถ้าบอกว่า อ๋อไม่เลยครับมันก็
ไม่เสียใจ
เดี๋ยวมันเสียใจมันก็นั่งฟังอยู่ข้างๆอ่ะ ครับยูโรเป็นเพื่อนที่ดีมากๆครับ ก็อยู่กับมันก็สนุกสนานไม่มีอะไรให้เครียดเลยเพราะมันจะมีเรื่องมีราวมาให้ตัวเองโดนด่าอยู่ประจำครับ
พ่อจ๋าอยากไปเที่ยวจังหวัดไหนที่ไม่ใช่บึงกาฬ
ระนองครับ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
จังหวัดระนองผมยังไม่เคยไปเลยแต่อยากลองไปดูสักครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวไปหาใครเลยเดี๋ยวไปบ้านใครเลย
ฮะ <laughs> ก็อยากไปเที่ยวครับอยากไปเที่ยว คนดูใกล้ 2,000 ละโอ้ยผมอ่านคอมเมนต์ด้วย
เออลองอ่านลองอ่านดู
คิดว่าโอ้โห
อ่านทันปะเนี่ย
2,000 แล้วนะครับผมสวัสดี 2,000 คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับฟินฟิน ลูกชาย ลูกชายนั่งดูตัวเองไลฟ์ ใน ที่
ไปแล้ว
ไปแล้วอะไวมากเลย พ่อจ๋า ฮะคิดยังไงกับแม่จ๋า พ่อจ๋า รักแม่จ๋าไหม
เหมือนหมดแล้ว
ยูโรเข้ม
<coughs>
ขอจามทีหนึ่งนะจ๊ะ
มีสองลูกเลย มีสองอันมีสองสอง แล้วมันก็ไปคุยเดินเมื่อกี้
ฮะ เนี่ย พักเนี่ย คนดูอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ ใช่ปะ เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหม กาแฟอร่อยไหมอร่อยมากครับ อร่อยมาก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บพ่อจ๋าอย่าลืมกินยาด้วยนะครับผมเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นไปกินยาแล้วครับ ทะลุหมื่นไปเลยวันนี้ว้าว โอ้คนดูเยอะนะเพื่อน
อืม
2,000 เลย
ดูหัวใจดิ
โอ้ดีใจที่ทุกคนเข้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราคงจะได้เจอกันนะครับ พ่อจ๋าจีบไม่เป็นคิดถึงคิดถึงจ้า ทานยาพักผ่อนบ้างนะคะหวานหวานมากค่ะคิดถึงนะคะให้พูดอีกที ให้พูดอีกทีว่าจีบไม่เป็น จีบไม่เป็น แม่จ๋าไงคะคิดถึงคิดถึงคิดถึงครับคิดถึงครับ เอาละ ไปไหนแล้วตาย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 เอาละ ตอบไม่ตรงคำถาม ถามว่าคิดถึงไหม ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงแม่จ๋าไหม
ไลฟ์กี่นาที
โอ้ย <laughs> ทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ชมกันในตอนนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสัก ระยะหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่ามีช่วงว่างหรือว่าช่วงที่ สามารถไลฟ์ได้นะครับเราก็จะเข้ามาไลฟ์กันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนเดี๋ยวไปกินยา พักผ่อนก่อนนิดนึงเพราะว่าคัดจมูกมากๆแพ้อากาศ นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะเลิฟๆครับ